ในขณะเดียวกันวันนี้คุณชูวิทย์กลับมาอีกรอบหนึ่งแม้ว่าคดีเนี่ยนะครับจะไปถึงที่ศาลแล้วโดยคุณชูวิทย์ถึงขนาดต่อสายพูดคุยกับพยานนะคุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะครับคดีของตู้ห่าวมีพยานสี่ร้อยปากหลายคนกังวลมากว่ากว่าจะสอบพยานสี่ร้อยปากเนี่ยเสร็จเนี่ยต้องใช้เวลานานมากแล้วหลายคนก็กังวลครับว่าฝ่ายของจำเลยซึ่งมีเงินทองมากมายเนี่ยนะครับจะใช้เงินปิดปาก หรือว่าโน้มน้าวให้พยานเนี่ยกลับคำให้การด้วยหรือไม่วันนี้คุณชูวิทย์ถึงขนาดต่อสายครับไปหาพยานคนหนึ่งเป็นหนึ่งในสี่ร้อยปาก โดยบอกว่าตนไปให้การกับอัยการสูงสุดแล้วหมายถึงพยานเขาบอกนะครับรวมทั้ง ดี เอส ไอ แต่ไม่ทราบว่าในส่วนของฝ่ายจำเลยรู้ได้อย่างไรว่าตนไปให้การในคดีดังกล่าวจึงได้พยายามโน้มน้าวให้ตนเนี่ยที่เป็นพยานถอนตัวออกจากการเป็นพยานแต่ยังไม่ถึงขั้น เสนอตัวเลขมาให้ คุณชูวิทย์เชื่อว่าจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าสองปีในการสืบพยานสี่ร้อยปาก
เสนอผลประโยชน์หรือยังไงครับ
โดยขณะนี้พบว่ามีขบวนการทำลายพยานหลักฐานซึ่งคนที่ทำลายพยานหลักฐานเชื่อว่าเป็นคนที่รับการประกันตัวไปก่อนหน้านี้ใครล่ะคุณผู้ชมใครได้ประกันตัวไปก่อนหน้านี้ก็ต้องไล่เช็คกันดูจึงเรียกร้องให้มีการถอนประกันเนื่องจากต้องมีการเพิ่มข้อกล่าวหาอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งเป็นการเพิ่มข้อหาจะต้องถูกถอนประกันด้วยเช่นเดียวกันสำหรับพยานที่ถูกโน้มน้าวขณะนี้มีสองคนนะ คนแรกคุณชูวิทย์บอกว่าคือคนที่เคยเห็นการถอนเงินออกจากบัญชี คนที่สองเป็นพยานของโรงแรมซึ่งคุณชูวิทย์ไม่สามารถให้รายละเอียดไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้พยานสองคนอยู่ในการคุ้มครองของตำรวจนอกจากนี้ยังพบว่าพยานอีกหนึ่งคนโดนข่มขู่จนเกิดความกลัวและตอนนี้ขนาดคุณชูวิทย์ยังไม่สามารถติดต่อพยานได้ คดีเนี่ยศาลเพิ่งประทับฟ้องวันวันแรกนะครับพยานโดนโน้มน้าวพยานโดนซื้อโดนเสนอผลประโยชน์แล้วก็โดนขู่แล้วนะครับลองฟังดูสิฮะ
สวัสดีครับ
พยานเป็น
สวัสดีครับ
พยานที่ผมนำไปให้กับให้การกับอัยการใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
พยานได้รับการติดต่อได้รับเงินเพื่อที่จะ ให้การ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรืออย่างไร
มีฝ่ายทางเขาติดต่อมาโทรมาครับ ไม่อยากให้ผมเอ่อเป็นพยานครับ หลังจากที่เขาทราบว่าผมได้ไปให้การที่อัยการแล้วครับ
ติดต่อยังไงครับติดต่อนำเสนออะไร
ก็มีเชิงนำเสนอแต่ผมก็ปฏิเสธไปครับ
เสนอผลประโยชน์หรือยังไงครับ
ประมาณนั้นครับ ยังไม่ถึงกับนำเสนอออกมาเป็นตัวเลขครับ เพียงแต่อยากให้ผมเอ่อไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาเลยอยากให้ผมเนี่ยถอยออกมาครับ ประมาณว่าถอนตัวครับ
ถอนตัวก็หมายความว่าจะไม่ไปให้การ ในชั้นศาลหรือยังไง
ใช่ครับ อยากให้ผมถอนตัวจากการเป็นพยานนะครับ
นี่คุณผู้ชมครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องทรัพย์สินของเครือข่ายขบวนการนายตู้ห่าวนะครับคุณชูวิทย์บอกว่าการแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินที่ล่าช้าทำให้ขบวนการเหล่านี้สามารถเคลื่อนย้ายถ่ายเททรัพย์สินออกไปที่ผ่านมาทรัพย์สินของตู้ห่าวที่ตรวจสอบพบมีกว่า แปดพัน ล้านบาทนะครับคุณผู้ชม แปดพัน ล้านนี่มันคือการประเมินนะครับหมายถึงว่าประเมินจากรถประเมินจากตึกราบ้านช่องต่างๆนะครับแต่คุณผู้ชมทราบไหมว่า เงินสดของตู้ห่าวที่ถูกยึดเอาไว้ได้เนี่ยมีแสนเดียวนะครับ แสนเดียวนะครับ คุณชูวิทย์ก็บอกว่าโอ้โหทำงานกันชักช้าถูกเคลื่อนย้ายถ่ายเทออกไปหมดแล้วไม่รู้ว่าเงินสดถูกแปลงไปเป็นเงินสกุลดิจิตอลคริปโตเคอเรนซีไปแล้วมากมายมหาศาลขนาดไหน อีกประเด็นหนึ่งที่คุณชูวิทย์พูดในวันนี้อันนี้คุณผู้ชมน่าจะติดตามข่าวกันอยู่นะครับกรณีที่ ดี เอส ไอ ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็มีทหารอีกสองคนไปตบทรัพย์ทุนจีนสีเทาที่บ้านพักของกงสุลใหญ่นาอูรูประจำประเทศไทยนะครับ คุณชูวิทย์บอกว่าจากข้อมูลของตนที่มีอยู่ส่วนตัวมองว่าอธิบดีนะที่โดนเด้งไปอ่ะคุณไตรฤทธิ์นะครับอธิบดี ดี เอส ไอ คุณชูวิทย์บอกว่าไม่รู้เรื่องในการเรียกรับผลประโยชน์และเชื่อว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ มีอักษรย่อว่าทอทหารครับ อยู่ในระดับบริหารของ ดี เอส ไอ ส่วนประเด็นที่เงินของกลางมันหายไป เก้าล้านห้าแสนบาทประเด็นนี้คุณชูวิทย์บอกว่าไม่รู้จริงๆว่าเงินไปอยู่ที่ไหนทอทหารเป็นระดับสูงของ ดี เอส ไอ แต่ไม่ใช่อธิบดีเนี่ยคือใครคุณชูวิทย์ให้ไกด์เอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมครับ